ครับผมตอนนี้เรามาติดตามการแข่งขัน เรือพายสิบสองฝีพายตีหนองเล็งซ้ายกันต่อนะฮะ สำหรับ กูที่จะลงทำการแข่งขันในตอนนี้ก็เป็น กู้ที่สี่ของรอบสองนะฮะ ทีมแม่ใจ พบกับ ท่าวังทองครับ
เก่งไพ่มาแก้เลย
นี่คือ ทีมจาก ท่าวังทองครับ
ไปอย่างกูจะชูชีพเราก็นี่นี่นี่
นี่เนี่ยมองเป็นร้อยเลยนะ
ชีพไปเด้อ
เนี่ยมองร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคิดแล้ว
เข้าใจ
อันนี้เป็นทีม
นี่
บ้านต่ำสองหรือ สันนองเหนียวที่ชนะไปตะกี้นะเข้าไปในรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับสี่ทีมสุดท้าย
พูดได้ พูดได้พูดได้พูดได้
ตอนนี้ครับเรามาดูครับ ทีมสุดท้ายที่จะได้เข้าไป ในรอบ รองชนะเลิศ
ครับเลี้ยงมาไหม
จะเป็นทีมอะไรอย่างนะครับผม ระหว่างทีมแม่ใจนะ กับ ทีมท่าวังทองครับผม
เอาไปไว้ที่ จุดเส้นชัยจุดเส้นชัยนะครับเส้นนะครับเดี๋ยวพี่น้องเขาจะได้ใจเสื้อชูชีพต่อ ขอบคุณครับขอบคุณกางเกงก็ต้องรอดนะถอดแต่เสื้อชูชีพอย่างเดียว ถ้าถอดกางเกงยังกำตายมือ
เดี๋ยวตาเขาไปเรา
เป็นอะไรได้ได้ เออบอกเราผมไม่ว่าเราเขาคืนนี้เราผมเรา ไหนเราเบียร์
เบียร์อะเรากินยัง เบียร์เบียร์
น้อง
กิน
ไอ้ไม่เจ๊
สี่คนแล้วดินั่งนิ่มได้
เออเออ ความอุ่นใจจะนั่งเบิดท้ายโลกวะ
เออ
เออได้อะเออเออไอ้ต่อยลูกคนไหนก็ไม่อันใดกับอันนั้นไอ้
เจ๊ เจ๊ต่อสองหนึ่งแต่เราลองเลยเหรอ
ลองสองขวด
ลองสองขวด
ได้สี่ขวดนะลองสองได้สี่ขวดนะ
รู้แล้วเออ
ไม่ใจต่อด้วย
เออ
ไม่ใจต่อพะเยา
บอสซื้อของกินของลูกกันด้วย เอาติด
เดี๋ยวนี้ลงนี่
มีสาว เจ็ดขวดกี้ยังมาได้ ต่อเจ็ดเจ็ดเจ็บมันก็จัดมา
สำหรับ
ลองให้สองขวดเป็นสี่ขวดเลย
ภาคเจ้านะ
ไงมีคนด้วย
กูนี่ก็จะเป็นกู้สุดท้ายของการแข่งขันก่อนนะเดี๋ยวในรอบรองชนะเลิศนะสี่ทีมสุดท้ายเขาจะไปแข่งขันกันในภาคบ่ายนะฮะ ก็จะมีการพักกินข้าวตอนกันก่อนนะฮะ
ใจต่อนะ
บอลไม่ใจต่อ
ใจต่อกันแต่เราเราสองขวดอ่ะ ลองสี่อ่ะ
โอ้เจ็บกองไว้บอลเป็นกองไว้เลย
เดีย
น้องหายไปไหนเนี่ย ข้ามกันท่านรู้ ข้ามกันท่านรู้ ก้นท่านรู้
ตอนตอนนี้ทั้งสองทีมครับไปประจำจุด สตาร์ทกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ แม่ใจนี่จะเป็น เสื้อสีฟ้า ชูชีพสีส้มนะฮะ สำหรับท่าวังทอง นี่ฮะ ก็จะเป็นชูชีพสีฟ้านะ สำหรับท่าวังทองนี่
ขึ้นนี่ลงนี่พาย
มาเป็น ที่สองในสายของการแข่งขันในรอบแรกนะฮะ แม่ใจนี่ก็มาเป็นที่หนึ่งในสายครับแม่ใจที่หนึ่งในสายดีครับ ท่าวังทองเป็นที่สองในสายสีตอนนี้ปล่อยตัวมาแล้วครับ ปล่อยตัวมาแล้วครับ นี่ครับอูดูจังหวะการพายของ ท่าวังทองครับ แล้วมาดูครับจังหวะของแม่ใจครับ
ใจลายปุ้น
อืมเอาครับ
ใจสีส้มมัน
ดูจังหวะครับ ทั้งสองทีม สูสีครับ เอาครับแม่ใจ สันนองเหนียวครับแม่ใจครับ เอาละครับ จังหวะครับ มาดูครับ แหงฝายมาดูแหงฝาย แม่ใจ แม่ใจเอาครับเร่งแล้วครับเร่งแล้วเร่งแล้ว ท่าวังทองเร่งครับ มาแล้วเร่ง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 แล้ว เอาเอาแม่ใจครับ โอ้ แม่ใจเข้าก่อนครับ โอ้ กูนี่สูสีครับ โอ้โห โอ้เสียงเชียร์ครับโอ้เสียงดังเลยครับ
ลองสองไปสองพัน
เอาครับแม่ใจได้เข้ารอบ รองชนะเลิศครับ
สามคนนะมัน
ใจใจ
ใช่โลกมัน
นี่เช่นสองคนไหมเนี่ย
สี สี
ก็ลองสองไว้โดนสี ลองสีที่ไหนตัวเหมือน
นี่ครับโอ้แม่ใจครับ
ตรงนี้เอาใจแล้ว
เอามาพร้อมกันเลยป่ะ
อ่าอ่าตรงนี้
เอาพร้อมกันเลยเนาะ
โอเคครับผมเดี๋ยว เราจะไปดูการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ กัน หลังจากพักทานข้าวเที่ยงกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ไม่ตั้งมาตั้งมาซื้อไว้นี่
เดี๋ยวไปกินข้าวมาพ่อเมีย
เอาไปเลย
เดี๋ยวไปกินข้าวมาพ่อเมีย
ห้ามหายนะ
มาสอบถาม
อันนี้หุ่นทั้งหลังก็ขึ้นขึ้นลงลงกันฮะเคลียร์กันให้เรียบร้อยนะ
รับทราบครับ ไปกินข้าวกินข้าว
โอเคครับผมเราพักกินข้าวตอนกันสักหน่อยนะเดี๋ยว รอบรองชนะเลิศกับรอบชิงนะเราจะไปเจอกันใหม่ในภาคบ่ายเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
นักกีฬานะครับผู้จัดการทีม ครับประกาศจากกองด้วยการนะครับ ทีมที่ตกรอบไปนะครับผมจะอ่านนะครับมีทั้งหมดแปดทีมนะครับ คือท่านส่งตัวแทนมาจับสลากเพื่อที่จะประกบคู่กันในถ้วยขอนะครับดิวิชั่นที่สองนะครับนอก เทศบาลตำบลสีถ้อย ปาแฟน ท่าจำปี
อ๋อช่วงบ่ายดิวิชั่นสองก็มีการแข่งขันด้วยนะครับผม
ตองแม่ซึก เทศบาลเมืองพะเยา เทศบาลรวมใจพัฒนา และเทศบาลตำบลท่าวังทองครับ ทั้งแปดทีมที่มาที่กองอำนวยการตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะจับสลากประกบคู่กันในถ้วยขอนะครับหรือว่าดิวิชั่นสองนะครับ อ่าแม่ซุปมาแล้วครับอันนี้เลยครับ